เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แม้บางกิจการจะมีการคลายล็อก แต่ก็ยังมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบอยู่ค่ะ เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2564 เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งมีประชาชนมายืนรอต่อแถว สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สำหรับกิจกรรมแบ่งปันสุข เป็นกิจกรรมที่เทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งใน 29 จังหวัดที่สบค.จัดให้อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และมีมาตรการข้อห้ามต่างๆ เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้ามาในพื้นที่ ส่งผลให้การทำธุรกิจและการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะด้านการบริการต้องประกาศปิดตัวชั่วคราว ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อการว่างงานของแรงงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ บางคนที่ประกอบอาชีพบางอาชีพ หรือบางกิจการที่ต้องถูกปิดตัวชั่วคราวทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าว แม้ว่าช่วงนี้จะมีการคลายล็อกบางกิจการ แต่ก็ยังมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลที่เป็นผู้มอบ และประชาชนผู้มารับมอบ ต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง โดยประชาชนทุกคนต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนถึงจุดมอบประชาชนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และเมื่อรับเสร็จให้กลับบ้านในทันที ห้ามมารับประทานบริเวณโดยรอบที่แจก โดยในวันนี้แจกอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม ขนมให้แก่ประชาชนมากกว่า 300 ชุด ซึ่งกิจกรรมแบ่งปันสุขเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเมนูแต่ละวันหมุนเวียนสลับรายการกันไป นอกจากนี้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนก็ต้องอยู่บ้านด้วยการเรียนทางออนไลน์ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดอาหารปรุงสุกและขนมที่มีประโยชน์มอบให้ในมื้อกลางวัน ก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนลงได้ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังนำอาหารปรุงสุกไปมอบให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกักตัวอยู่ที่บ้านอีกด้วย นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันในการจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขซึ่งทุกคนล้วนมีจิตอาสาที่ต้องการให้ช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 การจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรารู้ว่าคุณเหนื่อย รู้ว่าคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความกลัวและรักชีวิตเหมือนเราทุกคน เราเห็นในสิ่งที่คุณทำ และอยากบอกคุณว่า ขอบคุณ ขอบคุณ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน